สวัสดีค่ะครูป๊อปค่ะป๊อปทำงานที่ Cute Arts นะคะ มาได้ 8 ปีแล้วค่ะ แล้วก็มีประสบการณ์สูงนะคะกว่าน้องๆท่านอื่นเนาะแล้วก็ส่วนใหญ่ทุกคนนะคะ ก็จะเรียกครูป๊อปว่าเป็นมือขวาของอาจารย์ฟ้านะคะ เพราะว่าทำงานได้หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานสักงานสอนแล้วก็ดูแลภาพรวมของบริษัทนะคะป๊อปก็ทำได้ค่ะ ลูกค้าชอบจองบริการอะไรของครูป๊อปนะคะ ก็จะเป็นบริการสักปากเลยนะคะ หลักๆเนี่ยลูกค้าชอบมาก แล้วก็จะเป็นต่อขนตา แล้วสักคิ้วนะคะ ก็จะเป็นสักคิ้ว microblading หรือว่าคิ้ว6มิตินะคะ แรกเริ่มเดิมทีนะคะ ก็ไม่ได้มาสมัครเป็นช่างค่ะ แรกเริ่มเนี่ยอาจารย์ฟ้าเปิดรับสมัครเป็นผู้ช่วยนะคะ ก็คือเป็นผู้ช่วยของอาจารย์ ก็คือว่าเวลาที่อาจารย์สักเสร็จ เราก็จะไปเก็บของ แล้วก็ก่อนสักก็จะไปเตรียมอุปกรณ์ให้อาจารย์ค่ะทำอย่างนั้นนะคะ ประมาณ1ปีนะคะ เฝ้าดูอาจารย์สัก นั่งดูเนาะนั่งดูอาจารย์สักแล้วก็เวลาอาจารย์สักเสร็จก็เก็บของดูแลลูกค้าให้นะคะ อธิบายวิธีดูแลหลังการสักต่างๆนะคะ ก็ เราก็ทำแบบนั้นอะวนๆซ้ำๆเป็นเวลาประมาณ1ปี น่าจะประมาณปีกว่าๆค่ะ ผ่านระยะเวลา1ปีกว่าๆมานะคะ ไม่ได้จับเครื่องสักเลยค่ะ มีหน้าที่เก็บเครื่องสักอย่างเดียวนะคะ แล้วก็พอผ่านไปปีกว่าๆค่ะ อาจารย์ฟ้าก็ได้ถามว่าแบบเราอยากสักไหมอยากเป็นช่างสักไหม แล้วอาจารย์ก็ให้เราเริ่มจากการสักปากก่อนค่ะ สักปากก็ให้เราไปเรียนนะคะ ไปเรียนเทคนิคกับอาจารย์ท่านอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ได้เรียนแต่กับอาจารย์ฟ้าท่านเดียวนะคะ หลังจากสักปากแล้วค่ะ ก็ขยับมาเป็นสักคิ้วนะคะ แต่สักคิ้วเนี่ยสักได้อย่างเดียวนะคะ เขียนคิ้วไม่ได้เลยค่ะ ก็ไม่เขียนคิ้วประมาณ2ปีเกือบ3ปีอยู่นะที่ไม่เขียนคิ้วเลย เพราะว่า อาจารย์ฟ้าจะเป็นคนออกแบบทรงคิ้วให้นะคะ ลูกค้าทุกคนที่ป๊อปทำค่ะเมื่อก่อนตอนแรกๆก็คือจะเป็นอาจารย์ฟ้าออกแบบทรงคิ้วให้ทั้งหมดนะคะ แล้วหลังจากนั้นมาก็ได้ฝึกการพัฒนานะคะ ฝึกการเขียนคิ้วค่ะ เริ่มเขียนคิ้วเองได้แล้วนะคะ ก็พอเริ่มเขียนคิ้วเองได้เขียนคิ้วสวยค่ะ อาจารย์ฟ้าก็จะปล่อยให้เราทำงานเองนะคะ ก็จะสักเองเขียนเองค่ะ และทุกวันนี้นะคะป๊อปก็สักเองได้หมดเลยนะคะ เขียนคิ้วเองได้สักเองได้ แล้วก็สอนเองได้นะคะ ถ้าใครอยากจะเรียนกับอาจารย์ฟ้านะคะ เขาก็จะมีราคาของอาจารย์ฟ้านะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ราคาแบบน่ารักน่ารักราคาเบาๆนะคะ ก็สามารถทำกับป๊อปได้นะคะ หรือว่าจองเรียนกับป๊อปได้ค่ะ แล้วก็ป๊อปก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณอาจารย์ฟ้านะคะ ที่ให้โอกาสป๊อปนะคะ ได้พัฒนาฝีมือได้ทำลูกค้านะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ไว้ใจป๊อปนะคะ ให้ดูแลเรื่องความสวยความงามนะคะ บางคนแบบมาทำกันเรื่อยๆ จนพูดคุยกันเป็นเพื่อนกันได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ